สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็9้าโมงครึ่งนะคะเมืองไทยก็คงประมาณ7โมงครึ่งใช่ไหมคะเย้เช้าวันนี้สดใสนะคะที่นี่ก็อากาศหนาวมากเลยค่ะหิมะตกอยู่นะคะถ้ามองไปจากหน้าต่างนี่คงจะเห็นนะน่าจะเห็นเห็นไหมไม่เห็นเลยเพราะมันขาวโพลนมากนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เราก็ลงรูปจากหน้าต่างโรงแรมมาเรียบร้อยแล้วนะคะคงจะเห็นว่าแบบมันขาวโพลนไปหมดเลยสวัสดีค่ะโอไฮโอ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะมาสถานที่หนึ่งนะคะที่เราจะได้ทำกิจกรรมที่สมกับเป็นฮอกไกโดมากๆเลยค่ะเย้เห็นไหมว่าข้างหลังคืออะไรเป็นแก้วทั้งนั้นเลยค่ะเย้เห็นไหมนี่ที่นี่นะคะก็จะเป็นสถานที่ที่เราจะได้ทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับแก้วค่ะนะคะเพราะว่าด้วยความที่เมือง อับบาชิริเนี่ยนะคะมีชื่อเสียงด้านน้ําแข็งน้ําแข็งที่มันลอยอยู่ในทะเลใช่ไหมคะเขาก็เลยมีกิจกรรมที่แบบว่าเป่าแก้วทําแก้วให้แบบว่าเป็นเครื่องประดับเป็นของตกแต่งบ้านก็ได้นะคะก็เดี๋ยวยังไงเราจะพาเดินชมบรรยากาศชัดๆทีหลังแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปเริ่มทำเวิร์กช็อปเป่าแก้วกันแล้วล่ะค่ะนะคะ,นะคะเดี๋ยวไปลองชมกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะโอไฮโอเสียงอาจจะเป็นหวัดนิดนึงนะคะจมูกแห้งด้วยเพราะว่าแบบ เจอหนาวติดลบมาเยอะมากเมื่อวานลบ11ค่ะค่ะแล้วก็นี่จะเป็นสถานที่ที่เราจ mm hmm. ะเรียนทำตอกแก้วกันนะคะที่เราเนะะคดี๋ยวเซนเซจะเป็นคนสอนเราทำศิลปะจากแก้วนะคะก็เดี๋ยวยังไงเราจะฝากกล้องให้อีกท่านหนึ่งถือแล้วกันนะคะัเลยนะมีหงส์กอาใจเลยนะมีฮอนดีนม่าเนี่ค่ะตัวอย่างที่เราจะทำเป็นอันนี้นะคะ มาชุกกาใ่อย่าหยุดเดี๋ยวมันโย่โอ้จุดไฟนะคะต่อหน้าอีกเลยจุดไฟได้ยินเสียงเปล่าไฟแรงมากเลยอ่ะ้ไใช่้้ใหอก็จะเอาแท่งแก้วนะคะไปหล่อในไฟขั้นแรกเนี่ยจะแบบว่าหล่อแบบไปไกลก่อนนะคะให้มันค่อยๆละลายละลายจนแบนี้ พูดทีนะคะเสียงเป็นหวดนิดนึง การบอกว่าแก้วสีแต่ละสีเนี่ยค่ะความเร็วช้าในการละลายของเคาจะไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าวัตถุดิบที่ใช้ทําอยงในยังไม่เหมือนกันนะคะโอ้เร็วมากเลยค่ะอุดต่อฉันจะได้สิไอ เกือบจะหล่นแล้วเมื่อกี้มันเยิ้มลงมาเลยอ่ะโจซึนี่น่าดีดีว่ะเดี๋ยวจะอะไรโจซึนี่น่าด<อ>ีดีว่ะชักกูกะอะไรสักแต่โจซึนี่ถามคุณครูนะคะว่าแบบว่าต้อง,ต,องต้องหักคำสักนานแค่ไหนถึงจะเก่งได้าเขาบอกว่าเขาทำสักร้อยอันแล้วจะเก่งน,นี่เพิ่งเพิ่งอันที่สองแต่ก,กี้นี่แอบ,บทำเพิ่งทำไปแล้วอันหนึ่งใช่ออแล้วนี่เอาอีกแค่ คือหลอมตัวแท่าทางแก้วเนี่ยให้มันเป็นย้อยๆลงมาก่อนแล้วก็เอาฐาน,นออกมารองรับไว้นะคะไออันใหม่ที่ถือก็มาคือฐาน,นะค่ะ ลูกทรงให้มันเป็นวงกลมๆนะคะเราต้องหมุนเป็นแวนวระนาบนะคะเอียงด้วยวววน้ารักอ,อ่ะ อ<ป>๋อมาด่ ไปคุณว่าสีไหนโรยดีจ้าพี่เงือไปสีชมพูนะคะทำให้ปลายละลายก่อนนะคะเสร็จไหมก็มาแตะที่ตัวแก้วแล้วก็เอาไปหล่อมันจะได้เป็นเท้ก่ยคยๆ ใสก่กวยชีสตอนนี้สีสดาสาตักมานะคะเป็ส,สุดท้ายีขาวค่ะ

สวยเนาะสวยสิบอกว่าสวยหน่อยไอ้เราใส่เลยค่ะวันนี้นี่ให้ดูชุดเต็มๆนะคะมีใส่เป็นผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะเป็นไงชิมา 次は次は1時間冷やしてから組み立てですおおเนละคะเอาล่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมกันเขาเรียกว่าอะไรปั่นแก้วปั่นแก้วหรือเป่าแก้วของเรานะคะก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าไฟมันจ่ออยู่ตรงข้างหน้านะคะแต่ว่าเอาจริงคนไทยเราก็ชินกับการมีไฟอยู่ข้างหน้าแล้วเนาะแบบเวลาไปกินหม้อไฟปิ้งย่างอะไรอย่างนี้ใกล้เคียงกันคะ่ะมีไฟอยู่ข้างหน้าเราก็ทําอะไรของเราไปนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะเราต้องให้เวลาแก้วเนี่ยเขาเย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวจะไปนั่งดื่มอะไรในคาเฟ่ที่อยู่ข้างๆนะคะก็แล้วเดี๋ยวพอทานเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาประกอบกันประกอบก็คือมีมันพวกลูกปัดเครื่องประดับนะคะแล้วก็มีเชือกให้เลือกด้วยว่าจะเอาสายแบบไหนนะคะนี่นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทําเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ,นะคะก็เป็นตัวอย่างมีหลายแบบเลยะคะ่ะ อ้าคาถ้าทำแค่ลだだูกนี้อย่างเดียวนะคะ1,400เยนค่ะได้อ็คเซสสุดดีหรือเปล่าอ็อคเซสสุดดีตัวอิโคเซสสุดดีอ๋อสร้อยคอกับสร้อยข้อมือนะคะ1,800เยนค่ะอรุณ อันนี้กううう็คือถ<ー>้าเกิดว<あー>่าレุณอยากได้แบบนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณประมาณหนึ่งพันห้าร้อยา้าเกิดว่คุณอい、ากได้แบ้ก็จะมีค่าใชายประมาณประมาณหนึですけど。นれ？そう、先生可愛い นะคะคุณครูขอบคุณด้วยนะคะที่ชมนะคะค่ะจะคาเฟ่อะเราจะไดาดูชมกันเนี่ยโอ้เดี๋ยวไปนั่งคาเฟ่ตรงข้างในกันนะคะจะทุกโต๊ะอน๊คิงก็คือสตีดดนเน่เดี๋ยวให้ทุกคนดูของในร้านหน่อยดีกว่านะคะเดีวก็จะเป็นของงานแก้ว หวยนะคะขายด้วยค่ะมีหลายแบบน่ารักเนาะอันนี้อันนี้คือแบบที่แบบไม่ใช้ปักผมเวลาใส่กิโมโนอ่ะน่นะนารักแล้วก็ภายในร้านนะคะก็จะเป็นกว้างๆแบบนี้เลย ชอบอันนี้มากเลยอ่ะเขาททำเป็นเหมือนน้าแข็งที่ลอยในทะเลอะค่ะน้ําแข็งที่มันลอ,อ,อยมาจากด้านเหนือจากรัเสเซียอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวตอนบ่ายนะคะเราจะไปไปดูน้ําแข็งอันนี้ด้วยค่ะเพราะว่ามันไหลามาที่เมืองนี้พอดี ออนเน่เนี่ยค่ะมันจะให้ใคล้ายแบบแพงต้นหรือสักน้ำอะไรชนิดหนึ่งที่มันจะลอยมาในน้ำาพร้อมกับออน้ำแข็งที่ลอยมาในทะเลค่ะก็ะเมื่อวานที่ตอนที่ไปดูที่จัดแสดงก็มีให้ดูมวยตัวจริงนะคะ <c oughs> ลักษณะเป็นอย่างนี้น้ำแข็งมันจะลอยมาจากทางเหนือ เป็นยังไงคะสนุกไหมคะคาเฟ่โนมามาเดให้ได้มั้งกันเนี่ยให้จ้าโนมาด่าชื่นแลกงั้นเดี๋ยวลองไปดูคาเฟ่ด้วยกันเดี๋ยวจะบั๊กมัตติดโอเคไหมเด็กก๊อปให้โอ้นい่ยังไงสเตตいสก๊้เสร็จมยังไงเดินไปดูคาเฟ่ด้วยกันนะคะ <laughs> そうだ質問来ましたよ作業するときは眼鏡かけなくていいですかってあの作業する時に眼鏡かける人もいます、はいうん、ずっと火って目が疲れるので、うん、それのための疲れない用のサングラスみたいなやつなんですけど、はい、それをつける人もいます じゃมืดใกล้기간だとเสียนะตัวอีกใช่แล้วก็15นาทีไม่ต้องให้ใส่แว่นหรอก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นระยะเวลายาวๆเนี่ยใส่แว่นก็จะดีเป็นเหมือนกันแดดป้องกันแสงอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เราทำแป๊บเดียว15นาทีนะคะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะอชิมส์มาต่อชิมส์มาต่อชิมส์มาต่อชิมส์มจิโดมาจิโดไอ้ยังไงชิมสมยังไงเดินไปนั่งคาเฟ่ด้วยกันดีกว่านะคะโอุ๊ ินิกคาเฟ่โบชิวะห้นี้มาโชว์ลองเข้าไปกันเถอะ ก็หนาวแล้วใช่ไหมคะตู้เย็นที่เมืองไทยนี่เย็นตั้งได้เย็นที่สุดกี่องศานะน่าจะบบลบหน,นึ่งลบสองอะไรอย่างนี้ป่ะแต่ที่นี่นะคะใส่ตู้เย็นแล้วจะอุ่นค่ะเพราะข้างนอกมันลบสิบเอ็ดค่ะให้ดูวิวนะคะเย็นตาสบายใจนะคะเมืองไทยนี่มีนาคมเข้าสู่ซัมเมอร์แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าที่ฮอกไกโดเนี่ยที่มัยัองตกอยู่เลยค่ะ มัเหมือนมีภาพที่สองลองไม่ใช่ตัวเองอนะมันไฟมันสะท้อนก,กระจกมันสะท้อนาแล้วกระจกนี้เออถ้าถ้าอย่างนี้สีกระจกจะไม่เห็นโอ้ด้านนี้ก็สวยนะคะ เดินไหมคะดูวิวชุดกุ๊ดเนี้เต็มวยก,ก่อนนะเดีด๋ยวเดี๋ยวลองลองพาเดินไปดูข้างนอกนิดนึงดีกว่าจะโคตรตกกระสเดี๋ยวใส่โคตรแป๊บนึแงนะเดี๋ยวพาไปเดินข้างนอกแป๊บนึงนะคะโอ้ยยังไงชิมัสอารีอาตก่มาอะใส่เสื้อให้เรียบร้อยนะคะเราจะพาทุกคนออกไป ชมหิมะตกด้านนอกนะคะนี่โคตรหนาวโคตรหนาวออกมาเร้วเห็นมั้ยขาวโพลนเลยเห็นมั้ยถ้าดูจากตรงโค้ดเนี่ยจะเห็นว่าเป็นผงๆขาวๆตกลงมาใช่ป่ะนี่หนาวมากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูวิวด้านนอกด้วยนะคะเนี่ยหน้าหนาวนี่คนเขาก็จะขับรถกันลำบากนิดนึง <c oughs> ก็ต้องไปเปลี่ยนยางให้เหมาะสำหรับเล่นบนหิมะนะคะเพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยเวลามันแข็งตัวแล้วแบบจับเปนกันเป็นพื้นถนนเนี่ยมันจะลื่นมากเลยค่ะเดินเดินอยู่นี่ล้มได้ง่ายมากเลยโอ๊ยในน้ำมันมีนอกอะไรนกเป็ดน,น้ำด้วยนะา่ารักอะเห็นปะ อะสำหรับใครที่อยากเห็นหิมะคิดถึงหิมะนะคะนี่เดี๋ยวจับหิมะให้ดูวูนิ่มมากเลยอะ่ะนิ่มมากเลยอ้านิ่มมากเลยนิ่มและเย็นมากเลยค่ะทุกคน <c oughs> <c oughs> เปื้อนหมดละนะคะมาเป็นตัวแทนเล่นหิมะให้ทุกคนนะคะคนที่อยู่เมืองไทยอาจจะร้อนกันอยู่ <c oughs> ใช่ไหมคะช่วงนี้อืม <c oughs> อุณหภูมินี้เราแตกต่างกันประมาณ มันอยู่องศาสี่สิบองศาปะ่ะเพราะว่าที่นี่ลบสิบใช่ไหมเอ๊อีไม่นัดนันโดเดสเนี่ยอ๋อตอนนี้ m i นัสเจ็ดค่ะ m i นัสเจ็ดเมืองไทยสมมติเป็นสามสิบเจ็ดก็เราห่างกันสี่สิบองศานะคะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยว <c oughs> อ่าเดี๋ยวเขาช่วยถ่ายรูปให้เราด้วยค่ะ คหนาวละเดี๋ยวเข้าร้านกันดีกว่านะคะปิไฟห้ชูมส่ใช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 ่ใ そう、ミルク系何が良んミルクティーはミルクティーないのか紅茶にミルクっ普通にミルクあ、じゃあお願いしますえ、ちょっとホワットミルクにしましょうホワットミルクにしますかホットミルクねりで、あそこもあそこも同じ โคโจเดนเดสโกฟฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นโรงงานนะคะสำหรับผลิตไว้ขายะะโอ้คนข้างเยอะนะเนี่ยดูเสร็จเลยละงั้นเดี๋ยวขอจบการไลฟ์สัมเพียนคร่้นี้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องรออีกประมาณเกือบชั่วโมงนะคะกว่าแก้วของเราจะสำเร็จนะคะแล้ว๋ย่ยังไงเดี๋ยวจะไลฟ์แล้วก็ลงรูปให้ดูกันใหม่นะคะ ไปมรรทัดถายเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายมาตเน